สวัสดีค่ะ เจอกันกับคลิปเก็บผัก แล้วก็มีแมวคอเคลียร์ไปเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆพัฒนาไปนะคะ เน็ตพร้อมคนพร้อมถึงจะมาได้นะคะ ไม่ได้อยากจะอะไรเลย ไม่ได้เรื่องมากอะไรเลยนะคะ เริ่มกันที่ถั่วพลูนะคะ แอดก็ ออกมา ตากแดดอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็เก็บผักไปนะคะ ถั่วฝักยาวก็กินไม่ทันอีกแล้วค่ะ นะ อันนี้เป็นถั่วพลูที่ปลูกเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ ก็ห่างจากเรื่องดราม่านะคะ เอาตัวเองให้หายดีถึงจะ พร้อมไปทำอย่างอื่นนะคะ นี่ค่ะ เริ่มมาที่ถั่ว จากต้นถั่วพลูใกล้ๆกันนะคะ ก็ค่อยๆเก็บไป หรือจะมีเจ้าเปียกแล้วก็เจ้าจอนี่ นะคะ มาช่วยเป็นกำลังใจนะคะ วุ่นวาย มันก็จะเป็นภาพที่ทุกคนเคยชินนั่นแหละค่ะ ถั่วใหญ่มากๆนะคะ วันนี้ ก็มีเมนู ส้มตำจากมะละกอที่ปลูกเองนะคะ ก็ค่อยๆทยอยตัดคลิปไปนะคะ อันนี้แอดมาพากย์เสียงใส่ทีหลังนะคะ ก็จะมีเสียงอย่างอื่นคอเคลียร์ไปบ้างนะคะ ถั่วฝักยาวกินไม่ทันก็เหมือนเดิมค่ะ แบ่ง ปันไปข้างบ้านให้ลุงคนที่เขาให้ มูลขี้วัวเรามานะคะ ก็ดูไปเพลินๆนะคะ มีตรงไหนที่จะแนะนำแอด ในการทำคลิปก็บอกมาได้เลยนะคะ วันนี้เป็นเมนูส้มตำที่แอดจะตำเพื่อที่จะกินคู่กับแคบหมูของพี่โนเนมนะคะ นี่ค่ะมาแล้วเจ้าจอนมีเจ้าเปียกนะคะ เป็นภาพที่ทุกท่านก็จะชินตาว่า เดี๋ยวมันจะมีแมวมาในคลิปแน่นอนนะคะ ก็ย้ายมาฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะมาที่บวบกับฟักทองเราเหมือนเดิมนะคะ บวบ ปลูกไว้หลายเดือนแล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ นี่นะคะ กินไม่ทันก็อย่างที่บอกค่ะ แบ่งไปนะคะ นี่เห็นไหมคะ ห้อยออกไปรั้วข้างๆแล้วนะคะ ก็กินผัดบวบยังไม่ได้ลองหัดแกงเลียงเดี๋ยวจะศึกษาดูก่อนนะคะ เดี๋ยวดูลูกนี้นะ เบลเลอร์เธอเลยอ่ะ นี่ ใหญ่มาก คือจริงๆแล้วอ่ะ อันไหนที่ใหญ่มากๆหนูจะไปให้อันไหนที่สวยๆนะคะ ก็จะเอาไปแบ่งเพื่อนบ้านนะคะ จังหวะที่เขามาก็จะไปเขาก็ยินดีกันทุกคนนะคะ ขนส่งมั่ง ก่อสร้างตอนนี้น่าจะไม่มีแล้วน่าจะเสร็จหมดแล้วนะคะ นี่นะคะยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาแนะนำกันได้นะคะในส่วนของการทำคลิปตัดต่อคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แอดก็จะพยายามนะคะเพราะว่าต้อง เนี่ยพอเวลาพากย์เสียงแล้วชอบมี ข้อความแจ้งเตือนเข้ามามันจะทำให้เสียอรรถรสในการรับชมรับฟังอันนี้เป็นมะเขือนะคะเป็นมะเขือ นะคะแล้วก็มีกระเจี๊ยบเขียวนะคะในคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดนะคะให้แอด แข็งแรงทั้งกายใจซะก่อนนะคะ คือจะได้ออกมาทำคลิปดีๆนะคะ พยายามตั้งใจอยู่มันมีหลายๆเรื่องที่ต้องคิดนะคะยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจกันก่อนนะคะอย่าเพิ่งหนีหายไปไหนนะคะแล้วยังไงก็กลับมาเจอกันใหม่ ในไลฟ์นะคะคลิปนี้แอดขอพากย์เสียงแค่นี้อยากจะให้ดูเพลินๆนะคะยังไง ก็ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้นะคะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยติชมกันได้นะคะไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ยาวใหญ่มาก